この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りします。
อันนี้นะครับก็มาอัปเดต cbr650r E Clutch นะครับ คันของผมปี 2024 ขี่มาแล้ว 30,000 กิโลนะครับ เพิ่ง service ไปแล้วก็อันนี้จะเป็นทริปแรกนะครับที่เอารถมาลองหลังจากที่ไปจูนมาครับ ไป remap มา remap ก็คือท่อ full นะครับ ท่อ Akrapovic กรองอากาศแต่งของ BMC นะครับ แล้วก็แฟลตกล่องเดิมนะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 200 นิดนึง 230 กิโลนะครับ ทั้งทริปทั้งวันเนี่ย อัตราน้ำมันเฉลี่ยที่ใช้ไปนะครับ 26.3 เนี่ย 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ต้องบอกว่าขี่เนี่ย มีในเมืองบางแสนนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นช่วงแบบบางนาตราดหรือนอกเมืองอย่างเงี้ยโล่งๆใช่ป่ะ เราก็มีอัดแบบ 104 นะ 120 130 140 150 นิดนึงนะครับ ตอนเร่งแซง แล้วก็แช่ที่ประมาณ 120 นะครับ แต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยในเข้าโค้งไม่เกิน100อยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามากันเป็นขบวนแล้วก็รถเยอะด้วยนะครับ ต้องบอกว่าขับขี่นะครับ ไม่ต้องยุ่งกับคลัตช์เลยนะครับ บิดอย่างเดียวนะครับ บิดแล้วก็งัดอย่างเดียว แต่บอกเลยว่า CBR นะครับ รถสปอร์ตยังไงก็ไม่เหนื่อยลมนะครับ ที่เหนื่อยเนี่ย ที่เหนื่อยคือเมื่อยคอนะครับ ใช่ไหม เพราะรถมันก้มอ่ะ แล้วเราก็ต้องเงยคอตลอดเวลานะครับ ทั้งทริปเนี่ย เราก็จะเมื่อยคอ แต่เมื่อยที่ไหน เมื่อยที่ขาหนีบนะครับ เพราะว่าเราน้ำหนักเนี่ยเราต้องหนีบไว้ แล้วก็พอขาเราหนีบถูกต้องเนี่ย จะไม่ปวดหลังนะครับ ไม่ปวดหลัง ไม่ปวดแขน ไม่ปวดมือเลย ไม่ปวดข้อมือพูดผิดนะครับ มือเนี่ยมันยังเป็นคันเร่งสายอยู่ ไม่มี cruise control นะครับ ก็คือใช้แรงบิดหน่อย แล้วก็ต้องบิดค้างนานๆเนอะ มันก็มีเมื่อยนะครับ ถึงพักบ้างอ่ะ มันก็ยังเมื่อยนะครับ ขี่ ผมเคยขี่ไปเชียงใหม่นะครับ เจนเก่านะ CB เนี่ย โอ้โห มือลอกแน่นอนนะครับ ถึงใส่ถุงมือนะ เมื่อยมือมากๆนะครับ อันนี้ถ้าไม่ได้ขี่แบบรถติดๆในเมืองตลอดนะครับ ท่านแบบรถวิ่งเรื่อยๆเนี่ย 300 โลนิดนึงก็ถึงนะ เต็มถังนะครับ 300 โลก็ถึง ปกติผมก็ 200 นะ ช่วง 200 โล 250 โลผมก็เติมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดินทางไกลไม่เป็นปัญหาเลย ก็เล่าคร่าวๆนะครับ ที่ใช้งานเจนนี้มารู้สึกว่า ประหยัดน้ำมันกว่า gen เก่าพอสมควรนะครับ ผมรู้สึกได้เลย ก็อาจจะสักประมาณระหว่าง 2 ถึง 4 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ให้ผมเทียบมานะ เทียบกับ gen เก่านะครับ gen ที่ยังไม่ใช่ e-clutch เนี่ย Honda Big Wing พระราม 3 จัดไป One Day Trip ที่บางแสนนะครับ เอาภาพบรรยากาศมาให้ระหว่างชมแล้วกันนะครับ ถ้าเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ย 36,000 กิโลนะครับ จะเป็นรอบ service ใหญ่ครั้งแรกแล้ว ที่ต้องมีตั้งวาล์วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวน่าจะกลางปีนะครับ เดี๋ยวขี่ถึงแล้วก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่าค่าใช้จ่ายอะไรยังไง
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。
วนให้ดูบรรยากาศรอบนึงโอ้นี่คอนเทนต์ยิ่งกว่ากูอีก กูไม่ได้คนนำนะเว้ย ไม่ต้องมาต่อแถวกู <laughs> นี่ครับตัวแรง นี่อะไร 600 โอ้600 เฮ้ย สีขาวไม่เคยเห็น นี่ 30 คัน
มึงเป็นตัวอะไร มึงตัวอะไร
เอ้ยสีเหลืองเลยเฮ้ยกิษณะ
เอาเรื่องยังอ่ะ เอาเรื่องยังอ่ะ เล่นยอนบ่อยดิ
เอาว่ะ
โอ้ยเหี้ยบน
ไอ้กินที่ของจริงนี่หว่า อุ้ยโหเฮ้ย
เพราะว่าเผื่อซอสมันออกอะไรเงี้ย
ก็ต้องบอกว่า Big Wing พระราม 3 นะครับ จัดทริปสนุกอยู่นะครับ ถือว่ากำลังสนุกไม่เหนื่อยเกินไปนะครับ บางแสนก็ทั้งวันนะครับ ไปประมาณ 2-3 ที่นะครับ กินเต็มที่เลยนะครับ คุ้มราคามาก ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ